เจ็บหนักแค่ไหน นักข่าวอัปเดตอาการบาดเจ็บของบูกาโย ซาก้า นักข่าวค่ายสกายสปอร์ตออกโรงเผยความคืบหน้าอาการบาดเจ็บของบูกาโย ซาก้า ปีกตัวกันของอาร์เซนอลหลังเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บจากเกมแชมเปี้ยนลีกนัดออกไปแพ้ลองสองประตูต่อหนึ่งเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ซาก้าได้รับอาการบาดเจ็บในเกมดังกล่าวโดยเขาอยู่ในสนามราวๆหนึ่งชั่วโมงก็ต้องเปลี่ยนตัวออกให้ฟาบิโอ เวียร่าลงเล่นแทนแถมทีมปืนใหญ่ประสบความปราชัยอีกต่างหากก่อนมีคิวลงเล่นกับแมนซิตี้แชมป์พรีเมียร์ลีกในศึกบิ๊กแมตช์วันอาทิตย์นี้ที่เอมิเรตส์สเตเดียมและล่าสุดเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคมที่ผ่านมาแกรี่ คัตเทลินนักข่าวของสกายสปอร์ตระบุว่าสตาร์วัย ยี่สิบเอ็ด ปีมีโอกาสลงเล่นกับเรือใบสีฟ้าได้เนื่องจากเขาไม่น่าจะเจ็บหนักอย่างที่หวั่นเกรงกันแถมมองว่ามิเกล อาร์เตต้าน่าจะตัดสินใจเปลี่ยนตัวคีย์แมนคนสำคัญออกเพื่อหลีกเลี่ยงอาการบาดเจ็บที่จะหนักขึ้นมากกว่าโดยคอตเทลินครับได้กล่าวไว้ว่าผมไม่อยากให้แฟนอาร์เซนอลและอังกฤษเข้าใจผิดมันอาจเป็นแค่ความรู้สึกที่ยังไม่ใช่ทางการแต่ซาก้าไม่น่าจะเจ็บหนักบางทีเขาอาจจะมีอาการกล้ามเนื้อตึงหรือไม่ก็เป็นการเปลี่ยนตัวเพื่อระวังเอาไว้มากกว่าส่วนทางด้านของอาร์เตต้าครับตอบสื่อหลังแพ้ลองว่าไม่เสียใจที่ส่งซาก้าลงเล่นทั้งๆที่เขามีปัญหาเล็กน้อยจากเกมบุกกับสเปอร์และบอร์นมัธอยู่ก่อนแล้ว ผมไม่เสียใจมันเป็นอาการบาดเจ็บปกติธรรมดาและเขาโอเคดีมันเป็นปัญหาที่ส้นเท้าเราให้เขาพักจากเกมคาราบาวครับกับเบรนท์ฟอร์ดไปแล้วเขาพยายามตอกส้นในครึ่งแรกและรู้สึกที่กล้ามเนื้อดังนั้นเราจึงเปลี่ยนเขาออกโดยความคืบหน้าล่าสุดครับมีแนวโน้มว่าบูกาโย ซาก้าไม่น่าจะเจ็บหนักหลังมีรายชื่อติดทีมชาติอังกฤษโผล่ล่าสุดเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคมในเกมอุ่นเครื่องกับออสเตรเลียในวันที่ สิบสาม ตุลาคมและเกมยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกฟาดแข่งกับอิตาลีในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมซึ่งจะเล่นที่เวมบลีย์ทั้งสองนัดสุดท้ายนี้ครับก่อนจากกันผมอยากจะฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง TADGAME ทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ